สวัสดีค่ะ ทักทายชาวต่างจังหวัดเรา ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ เอ่อ สามารถเพาะบุกปลูกพืชผักทานเองได้เนาะ ดินก็ หาดินทั่วไปเนาะ แล้วก็ปุ๋ยคอก ใครมีปุ๋ยชนิดไหนก็ผสมกับปุ๋ยชนิดนั้นนะคะ ด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกันเลย
วัววานขับรถใหญ่มาสี่สิบนาทีเทปสีโค้ง
นี่ อันนี้ก็มันจะมีที่ที่ปลูกก็จะเอาพวกกระสอบ กระสอบปุ๋ยนะที่เป็นบางทีกระสอบข้าวอะค่ะ ถุงประมาณ
เป็น
สิบกิโล ห้ากิโล แล้วก็มาแยก ก็จะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์แตงโมบ้าง บวบบ้าง ฟักบ้าง น้ำเต้าบ้างอะค่ะ ก็ทดลองดินที่เราเอ่อได้ทำการผสมแล้วก็ปลูกเองดูเนาะ ถ้ายังไงก็รอติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ